สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปสิพาไปชมบ้านลุงครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
มาอย่างนี่
มื้อนี้มาเยี่ยมตาครับ มาหาตา
แวะมาแล้วก็เมื่อไปกลับเนาะ
ไปกลับ
ขอนแก่นกาฬสินธุ์150 กิโล รีวิวบ้านตา
ตาเฒ่าหลายแล้ว
ก่อนจะรีวิวบ้านตาไปรีวิวบ้านนั่นลุงถาดก่อน อันนี้บ้านยายติกวังยายติกอันนี้เนี่ย ปัดซี ปัดซีปัดซีบ่อยากให้เว้า เดี๋ยวสิไปถนนนี่ทางลัดทางลัดไป ใกล้ๆ แต่ว่าสิภาพออกไปถนน ต้นซัก ต้นซักนี่แต่ต้นงามๆ ขึ้นไปนะไปตลาด คำม่วง นั้นบ้านตา แบ่งเป็นลอกเป็นลอกให้ลูกแล้วจ้า แต่ว่ารอแต่ลูกมาเฮ็ดบ้านอยู่หม่องไผหม่องมัน นี่กับบ้านปาติก นี่เพิ่นสิมาเฮ็ดบ้านอยู่อีกแล้วนั่นถมดินล่ะ ลงไปพุ่นกะไปสมเด็จไป สกลนคร นั่นก็สหกรณ์การเกษตรอำเภอคำม่วง นี่หอดบ้านลุงถาดแล้ว นี่ ไม้ เสาไม้แดง ปาด คือบอกอึดมองอยู่แถวบัดนี้ โอ้กีวีว่าไปใส่มาใส่เลยบ่ลูก หนาเดิน หนาเดินก็ได้มองอยู่กว้างดีแท้ลูกโอ้ คือ ตำรวจครับ ตำรวจคือนอนตากแดด
ไปนอนมองมันน่ะนี่ มัน แดดร้อนก็เลย
เฮ็ดอีหยัง กีวีคือมีโทรศัพท์เบิ่ง เออ เป็นจังไดบ้านลุงถาด ดีบ่ สวย นอนบ่บัดนี้ เออ ปูเองบ่นี่
ปูเอง
ป้าคือปูเป็น
งามอยู่
งามดีเลยล่ะ เป็นตาจ้างไปเฮ็ดอยู่บ้านอยู่ตอนนี้
บ่จ้างก็ได้
ผู้ซอยสร้าง ผู้ซอยสร้างรับงานบ่ คนปูนเอาเองจนว่าปวดแขน โอ้บ่ได้จ้างยากเจ้าสันนี่ ก็บ่ปานใดดอก
คันจ้างครับคันจ้างในงบประมาณถึงวันที่20,000
บ่ คันจ้างเบิด20,000ทางในนี่บ่แอมเลยบ่โอ้บ่ปูเลยบ่
คนละอนาคต
อนาคตติโอ้สูงเติบตัวนี้จากอันเก่า เทกันฝนกันน้ำบ่
พอเทพอมันต่ำกว่าแล้ว
โอ
แต่นี่ก็ยังว่าสูง
้ อันนี้เฮาก็เฮ็ดสูงได้เพราะว่าหลังคาเฮาสูงอยู่แล้ว
ได้เยอะ
เออเฮาก็สูงขึ้นอีกได้
เอาเพิ่มตัวนี้ก็ได้อยู่
เออ
เพราะว่ามันสูง ดีมากเลย
เสาไม้คูนลอกออกแล้วตอนนี้
สิทาสีมาอย่าง
ทาสีใหม่เนาะ เปลือกกาบมันลอกแล้วเสาคูน เหลือแต่อันนี้มัน
แกะออกนะแกะออกนอก
โอ้แกะออกเอง
มันแตกแล้วแกะ
มีแต่แกนมันเนาะ
อันนี้ไม้จิกเนาะ
ไอ้แดง
นี่แหละมีแต่แกนไม้จิกกัน
อันนี้ไม้จิกข้างหน้านะไม้แดง
ไม้จิกมีต้นเดียว นอกนั้นก็ไม้แดงหมดแล้วก็ไม้คูนต้นนึงโอ้ย
ไม้แดง โค้งไม้ สูงแฮง โล่ง โล่งสูงดี บ่อึดหมองอยู่แล้วคันปูเบิด กว้าง
เออ
กว้างใหญ่
มันก็สิคันมันมีเงินก็สิซื้อไปอยู่
กว้างใหญ่ค่ะ
ระดับต่ำก็อย่ามันต่ำโพดเนาะ มันต้องระดับเดียวกันไปเลย
ต่ำนี่ล่ะระดับเดียวกันนี่ล่ะ ให้มันระดับเดียวกันบ่ต้องไปต่ำไปสูงดอก ระดับเดียวกันเลย
มันจะกว้าง โอ้ทีวีแดดไหลล่ะ
โอ
ว่าสิ้แอมก็บ่มีเงินแอมแล้วได้ส่ำนี้ล่ะ
เอาไปแต่ละขั้นตอน
ทำนี่ซะก่อนว่าแล้วเฮามีหม่องอยู่ตาราง
ที่ตารางว่าเป็นตัวอยู่ โอ้โห
เฮ็ดแล้วมื้อวานว่าติ
โอ้เดี๋ยวมาเป็นค่ำ
ฟ้าสดๆร้อนๆตอนนี้
เป็นค่ำ
<laughs> คือได้มาอั่นเบิ่งบ้านใหม่พอดีแท้
สี่มือปิดสี่มือ ตัวนี่
ปิด4มื้อก็เลยเฮ็ดงานอันนี้ ยายติ๊กเห็นแล้วบ่บ้านใหม่ เอาติ <laughs> เอาทางนั้นก็มาเบิ่งบ้านใหม่ติทางนั้น
มาเยี่ยมชมบ้านใหม่
น่าอยู่ก็เก่า
บ่มีหมอง บ่มีหมองอยู่ แดดไล่
แต่ว่าหักแดดส่องหม่องนั้น
เออแดดซ่องของบ่เป็นหยัง
ป๊าดลำไยต้นนี้แซ่บแซ่บนั่นแซ่บนวลหนา มันสิมื่นลมคันปูมาพี่
แดดส่อง บ่ได้ ต้นนี้
ปู
ถ้าเขาแอมเด้เด็กเขาก็มี
ก็เบิดงบหลายแล้ว
สิแอมอยู่
สูคือเอสเวแท้
เอาเถอะอันแม่ตะโอคำปูนเด้อค่อยแผนกปูนเถอะ
ตามระดับมันนี่นะ
ค่อยจะแผนกหนัง
ในท้ายระดับบ่
ปูถ้าอยู่หังบ่
บ่ได้เป๊ะ
ได้แบบปานใด
อีหยังมองอีหยังที่เป็นสีแดง
ขุดเอาดินมาเทือกข้างนั่นดิ
ก็ดีอยู่ดีกว่าบ่ดีกว่าจางสางอยู่เนาะ
กองที่ดิน
จางสางอยู่
จ้างสร้างกับแพง
จ้างช้างนี่สิเบิดอยู่20,000
ละเบิ่งเอ้ยกันนะ
เฮ็ดได้อยู่บ่
อันนี้กระถาเบิ่งเอาละ
ยกดินเองสิ
เหงื่อแตก
ยกดินเองสิรู้สิยก ว่าแล้ว รู้สิไปเฮ็ดหนัก ตะวันตะวัน
โอ้
เล็กน้อยขึ้นเขา
พอดีหมูยานม
แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้
ตะวันบ่ได้
พอดีมามีตัวนี้สุก
พ่อปูแต่กระเบื้อง
พอปูซื่อๆ
ยักเฝ้าไปยกนักมันสิเป็นมาแต่มันยาก
มามีตัวนี้สุกพอดีนุ่มหมูยานม
โอ้ก็ต่อไฟของตอนนี้
พื้นเอาแต่มามี
ยังตาหาลูกว่าเห็นบ่
นะ
นี่มานั่งนี่พอจังอยู่
ก็ว่านั่งอยู่ผีแล้ว มองปูกระเบื้องไม่ผีแล้ว
แล้วถาดว่าเธอสามารถสลองอยู่ผีได้ละกินข้าวฮะ สลองกระเบื้องไหม
กีวีก็ดังเฝ้ากระเบื้องอยู่นี่แล้วมันสิไปใส่
ค่อยได้ดิ
เอาของที่ไปยุ่แจกกู
ช่วงสังอัน
บ่ค่อยได้
พอมาหอนบ่ เนี่ยจัง
แม่อะไร
นี่เป็นอะไรอยู่ในค่ะ
แต่วันนั้นละ
ถ้าฝันค่ะ กระถิน กระถินเป็นกระสอบพรีเซนเตอร์ผักหวาน
ผักหวานจากต้น ของนาธาตุ อ่อนโอลัวติดหวานดีแซ่บดีว่าได้เชื่อน้ำเด้อนี่
ว่าใส่น้ำแกงอ่อนยวบเลยแล้วนะ
เก็บ แกงอ่อนโอลัวหวานหอม จากสวนจากไร่ สวน ของเราเอง
ลงทุนจักบาทปูกระเบื้อง
8,000
8,000ค่าสร้างบ่ได้เสีย ทั้งเบิดนี่8,000แม่นบ่
บ่ทั้งเบิดทั้งปูนทั้งอันทรายนั่นทั้งเบิดนั่น 14,000
โอ้ ทั้งเบิดนี่14,000
เอาเงินค่าช้างน่ะมาซื้อดินโอ้ซื้อทรายซื้อปูน
เออ คันเสียค่าสร้างน้ำนี่20,000 ก็สิเป็นนั่นเกือบ40,000พุ่นละเนาะ
20,000 กว่าพุ่นล่ะ
จังสิแล้ว
บ่ถึง
เพราะว่า
30,000กว่าบาท
เฮา ค่ากับข้าวก็แพงนะ เฮาไปไล่จุดนั้นใส่แห้งซื่อๆ
ห้องนี่กว้างแล้วเท่าใดห้องเนี่ย ห้องหนึงนี่เท่าใด
ห้องนี้ก็กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
3 เมตร 50หรือว่า4
3 เมตรบ่
3 เมตรนี่ละของเอื้อยมัน 3 เมตร
3 เมตร 50
3 เมตร50คูณ3 เมตร50บ่
3 เมตรกว่า
เออ
อันนี้3 เมตร50
เออ3คูณ3 เมตร50ลายนี้3 เมตรลายนี้3 เมตร50 เฮ็ดห้องนี่ห้องใหญ่เติบเลยได้บัดนี้ห้องหนึ่ง
เอ้ยห้องนอน
ซ้ำสองห้องก็ได้นี่ สองห้องนอน
เออสองห้องนอนเลยเพราะว่ามันกว้างอยู่ข้างหน้าบ้านมันกว้าง
หน้าบ้านปูอีกก็เดินกว้างเลยบัดนี้ เออเขาทีมคือสิได้ห้องแท้เด้อ <laughs> แต่ว่าต้องแอมเด้มันจังสิเหมาะล่ะว่า แอมเบิดจังสิ
ว่าสิบ่แอมว่าสิเอามากระติงมาอ้อมเอาแล้วก็แอม
เฮ็ดแต่ห้องโคโลเขาที่นอนโล่งๆนี่นะ
โอ้ยสองห้องเลย
มันก็บ่คือก็แต่ย่าน
แม่นอยู่
ลูกสาววันนี้เนาะ สี่ห้อง บ้านพี่สาว รีวิวบ้านพี่สาว บ้านอ้ายกับปูกระเบื้องใหม่ อยู่แบบพอเพียงจ้ะ บ่ได้อยู่แบบ นี้ ต่างคนต่างหาเช้ากินค่ำ ส่งลูกเรียน บ่มีเงินหอดสร้างบ้าน พุ่นละลูกเรียนจบพุ่นละคือ บ้านยายติ๊ก บ้านยายติ๊กทำอะไรป้องแป้งป้องแป้ง โอ้ยทานางเห็ดมา ป้องแป้งป้องแป้งมา แม่มอมแม่มอมเห็ดอย่างแม่มอม เฮ็ดเอาใหม่ไปฝากมอมบ่
มอมกินได้บ่
จากแล้ว
อร่อยอร่อย
ที่ตั้งทาค่ะแขกซิมพร้อมบ่
ที่ไม่รู้นะเราทำขาย
เฮ็ดขายบ่
บ่กันสมมติว่าเฮ็ดขายมันก็บ่อันนั้นแล้ว
หมกหน่อไม้ตำเอาติ ใส่ลูกโดดหรอบ่นั่น
ใส่แล้ว
ตำใส่กันเลย ลูกโดดใส่แง่อีตู่
ผักแป้น
ตะไคร้
กระเทียม
ผักแป้นก็ใส่
ผักแป้นก็ใส่ด้วย
เอาแต่เก่าคือบ่เห็นใส่
ไม่ได้ใส่แต่ว่าวันนี้ใส่ มีใส่มีไม่ใส่ แต่ว่าอีตูเยอะเนาะ
แปลกแท้
น่าอร่อยมากเลย
วังยายติ๊ก แนะนำ รีวิววังยายติ๊ก
รีวิวเลย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาไว้ถ้าตำหูกอย่างดีหากบ่เห็นเฮ็ด
แต่ว่าจำแต่ว่า
แต่ว่าหากว่าเป็นหม่องตากผ้าเรียบร้อย <laughs> นี่หยังเป็นจังไดโอเคบ่
โอ้ก็สิออกไปเบิ่งสถานที่พุ่นล่ะ
ไปเดี๋ยวนี้บ่
ลุงพากับลุง
บ้านตา บ้านตาก็เก่าแล้ว เก่าแห้ง แบ่งกันเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็เลยบ่ได้บูรณะ นอกจากว่าผู้ใดสิมาอยู่ก็จังบูรณะ ให้เพิ่งตาเฮ็ดอีหยัง เบิ่งหมอลำอีกแล้วตา อาบน้ำแล้วบ่ตา
อาบละ
ที่อาบตะเว้นแท้
ไม่อาบเดินแล้วพอก็สิติดแล้ว
กินหมักไฟบ่
เออ
เอาหมักไฟหลายๆโอ้ยหมักไฟเหี่ยวเบิดแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งหมักไฟอยู่หันเบิดยัง
อยู่ไหน
บ้านตาหลังนี้ตั้งแต่ ยายหน่วยอายุจักปี
จักบ่ฮู้
หึ
จำบ่ได้
จำบ่ได้
บ้านหลังนี้ประมาณ50แล้วละมั้ง
ฮะ ประมาณ
40กว่าปี
40กว่าปี
อืม
แม่นบ่
ก็แม่นตัวเนาะเอ้ยอายุ ถ้าในเต็มอายุ17ปีมั้ง สร้างบ้านหลังนี้
เหรอ
อืม
โอ้อายุ17ปีสร้างบ้านหลังนี้แต่ก่อนอยู่ไหน
อยู่บ้านหลังเล็กๆเฮือนสู่ของตายาย
อืม
เฮือนสู่เขาเฮ็ดเฮือนสู่คนแต่เก่าเขาให้เฮ็ดเฮือนสู่
เฮือนสู่หลังใหญ่บ่
หลังน้อยๆ
เฮือนสู่หมายถึงว่าคนแต่งงานใหม่สิเฮ็ดเฮือนสู่ให้สิบ่
ต้องเฮ็ดเฮือนสู่ว่าเฮ็ดเฮือนสู่บ่ได้ต้องเฮ็ดเฮือนสู่
ทำไมล่ะ เหมือนว่าให้แยกให้คนแต่งงานใหม่ยังสิบ่
เออ คนแต่งงานใหม่ต้องเฮ็ดครอบครัวไผครอบครัวมัน
อืม
ต้องออกจากพ่อจากแม่แล้วให้น้อง คนต่อไปอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อ๋อ
แต่ว่าพวก
ก็เลยอยู่เฮือนสู่
อยู่เฮือนสู่
ก่อนสิมาเป็นหลังนี้
ถ้าผู้ใดบ่มีอันเฮ็ดเฮือนสู่บ่ได้ก็ต้อง เสียค่าห้อง
อืมติ
มื้อแต่งงานต้องเสียค่าห้องเพราะว่า บ่ได้เฮ็ดเฮือนสู่
อืมเป็นประเพณีเลยว่าต้องมี
อืม
ต้องมีเฮือนสู่
เออประเพณีผู้ไทย
อืม ผู้ไทยเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดจังซี่
อันนี้ก็เล่า เก่า